ในรอบกล่องปริศนาหรือ Mystery Box ครั้งนี้ ถือว่าเป็นการแข่งขันครั้งพิเศษในประวัติศาสตร์ของ MasterChef ประเทศไทย ที่เชฟเอียนและเชฟป้อมต้องมา battle กัน เพื่อรังสรรค์อาหารให้ออกมาเป็นเมนูต้นแบบ ภายใต้เวลาที่จำกัดเชฟทั้งสองคนก็ได้พยายามอย่างเต็มที่ เพื่อให้ผลงานในครั้งนี้ออกมาอย่างสมบูรณ์แบบมากที่สุด
ตอนนี้เหลือเวลาอีกเพียง สิบนาที พวกคุณต้องเร่งเลยนะคะ ถ้าไม่เร่งตอนนี้ถือว่าไม่ทันเลยค่ะเร็วมากไหม
วันนี้รู้สึกกดดันไหมครับ
ผมว่า ชิวๆครับ สำหรับการแข่งครั้งนี้ผมว่ายังไงผมก็ผ่านอยู่แล้ว
คิดว่าวันนี้ใครจะได้รางวัล Invention Chef ครับ
เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ มีแค่ผมคนเดียวแหละพี่พลอยขวา สอง
อืม
อืมประมาณนี้ครับ
น้ำตาล รสชาติเป็นยังไงคะ
กลมกล่อม หนึ่งสอง
อืม
ตอนนี้เหลือเวลาเพียง ห้า นาทีเท่านั้น องค์ประกอบทุกอย่างต้องใกล้เสร็จแล้วนะครับเร่งเลยนะครับ
ครับเชฟ
ค่ะเชฟ
ครับเชฟ
ผมว่าทันครับเพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วเหลือแค่ คลุกเคล้าให้เข้ากันและจัดใส่จานครับผม
โอเคครับ
ผมครับเชฟ
คุณคิดว่าวันนี้มีความคิดสร้างสรรค์พอหรือยัง
อันนี้ก็อยู่ในแบบที่ ผมคิดไว้อยู่แล้วครับ
พอใจในสิ่งที่ตัวเองทำหรือเปล่าครับวันนี้
ระดับหนึ่งครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลยแล้วกันนะครับ
ครับ
อ่ะเชฟเอียน
ไหนทะเล เมนูอะไรนะ
ถังทะเล
ถังทะเลแตก เอาชิมนะ ได้กลิ่นโหระพา น้ำพริกเผา รสชาติ ใช้ได้ อร่อย
เอาละค่ะ ชื่อเมนูอะไรนะคะต้นน้ำ
ถังทะเลแตกครับ
ถังทะเลแตก กล้าชิมได้ไง
อืม ถือว่ามีความคิดสร้างสรรค์นะคะ น้ำพริกนี่ทำเองไหมคะน้ำพริกเผา
ทำเองครับ
ทำเองนะคะน้ำพริกเผาใส่อะไรบ้างรู้บ้างไหมครับ
อ๋อผมทำมาจากบ้านครับมันเป็นสูตรลับครับ
อ๋อสูตรลับจากบ้านนะคะ โอเคค่ะถือว่าใช้ได้
ผมครับเชฟ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้พี่ตื่นเต้นมากตอนหม่อมป้อมเดินมาพี่โอ้ผมใจเต้นแบบ แทบจะทะลุอกมาเลยอะพี่รู้ป่ะ ราชวงศ์อะพี่เชื้อราชวงศ์มากินอาหารผมอะโอ้ผมนี่ตื่นเต้นมากแล้วเมื่อกี้หม่อมป้อมพี่แกเขาชมผมด้วยไงโอ้ผมรู้สึกภูมิใจมาก
พอใจกับอาหารวันนี้ไหม
ผมพอใจมากเลยพอใจมากเลยเป็นเมนูที่ อาจจะแจ้งเกิดผมเลยก็ได้นะพี่รู้ป่ะ ผมแบบภูมิใจมาก